มาแล้วนะครับขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ กำลังจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับมีขบวนนำเที่ยวเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ที่พ่วงมากับขบวนเก้าศูนย์เก้านะครับเก้าศูนย์เก้าถอดขบวนเก้าหนึ่งหนึ่งไว้ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ แล้วตัวเองก็เข้า ประแจหมายเลขสิบนะครับไปทางรถไฟสายมรณะไปแล้วนะครับกาญจนบุรี ส่วนเก้าหนึ่งหนึ่งที่ต้องจอดคอยนะครับเพราะว่าใช้ทาง เส้นเดียวกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองที่กำลังมานี่นะครับ ก็เลยต้องหลีกอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกก่อนนะครับ เมื่อขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองผ่านไปนะครับขบวนเก้าหนึ่งหนึ่งก็จะเดินทางออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าห้าสอง นะครับ พ่วงปรับอากาศชั้นสองมาสามคันเลยนะครับสำหรับขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ วันนี้ขบวนสายใต้นะครับส่วนใหญ่ใช้ จี อี เอ ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนด่วนที่แปดสิบหกด่วนที่แปดสิบสี่รวมถึงรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับใช้หัวรถจักร จี อี เอ ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับโดยมีขบวน นำเที่ยวเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับจอดอยู่ที่ทางสองนะครับ